ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พาหุงสหัสสมพินิมิตสาวุธันตังขีเมคารังอุทิตโค รสเสนามารังทานาทิธรรมเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภาวตุเมชัยมังคารานี มาราติเรกามพิยุติตสัพภรัตติงมูรุมปนารวะขมาทยาขังขันทีสุทันนาวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเมชัยมังคารานี นาราคิริงขชวรังอติมัตตาภูตังทาวะกิจากวัสนีวสุธารุนันตังเมตตัมพุเสกวิธินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเมชัยมังคารานี อุขิตขาดขมัตถิหัตทัสุธารุนันตังทาวันติโยชนะปะทังคุริมาระวันตังอินทีพิสังคตามโนชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเมชัยมังคารานี กัตตวานกาธมุทรังอิวะคับพินิยาเจนจายทุทวจนังชนะกายมัตเชสันเตนะโสมเวทินาชิตวามุนินโทตันเตชะสะภวตุเมชัยมังคลานี สัจจังวิหายมติสัจจัตกวาทเกตุงวาทาพิโรเปตามนังอติอันตพุตังปัญญาปเทียปชริโตชิตวะมุนินโทตันเตชะสะภวตุเมชัยมังคลานี นันทัวปนันทพุชครังวิพุทธังมหิทธิงปุตเตนะเทระพุชเคนะธรรมาปยันโตอินทัวปเทสวิธินาเชตวะมุนินโทตันเตชะสาภวตุเมชัยมังครานี ทุกขาหเทเทพุชเคนะสุทัตทหัตทังพรหมังวิสุทธิวิชุทธิเมธิภกาพิธานังญาณากเทนวิธินาเชตวะมุนินโทตันเตชะสะภวตุเมชัยมังคลานี เอตาเปียพุชยมังคาระอัฏฐคาทายโยวาจโนทินาทิเนสารเตมตันเทียหิตวานเนกวิวิธานิจุปัตทวานิโมครั้งสุครั้งอาทิขเมยยนะโรสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายสัพปปารินังปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวเจนะโหตุเมชัยมังคารังชยันโตโพธิยามุเรสกยานังนันทิวัตโนเอวังอหังวิชโยโหหิชัยสุชัยมังคาเรอปราชิตาปัลลังเกสีเสทภพิโปคันเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปัตโตปโมตติสุนาคตังสุมังคารังสุภาพาตังสหุติตังสุขโนสมุหุโตจะสุทิทังพระมจาริสุปทาขีนังกายกรรมังวาจากรรมังปทาขีนังปทา ขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปะทักขีนาปะทักขีนานิกัตตวารตพันตาเทปะทักขีเนภวันตุสาพระมังคารังราคันตุสาพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเมภวันตุสัพพระมังคารังราคันตุสัพพระเทวตาสัพพระธรรมานุภาเวนัสทธาสุทธิภวันตุเมภวตุสัพพระมังคารังราคันตุสัพพเทวตาสัพพระสังฆานุภาเวนัสทธาสุทธิ พระวันตุเม